คุณเจนนิเฟอร์ คิ้ม ศิลปินรุ่นใหญ่นะครับ เตรียมที่จะ แจ้งความเอาผิดกับเกรียนคีย์บอร์ดที่เข้ามาโจมตีเธอใน IG ส่วนตัวนะครับ หลังจากที่เธอเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันนะครับ โดยบอกถึงขั้นว่าให้บุคคลที่แสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสมเนี่ยเตรียมเงินมากราบเท้าเธอได้เลยครับ ล่าสุดนะครับเพจ Facebook ภาคีประชาชนปกป้องสถาบันเนี่ยมีการโพสต์รูปภาพของแอดมินเพจถือหนังสือมอบอำนาจของเจนนิเฟอร์คิมโดยทางเพจมีการระบุข้อความว่าเจ๊คิมได้เซ็นหนังสือมอบอำนาจให้แอดติ๊กเพจภาคีแจ้งความฟาดเกลียนแบบสุดซอยพรุ่งนี้ที่ปอท. 10 นาฬิกา มีรายงานว่าในเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้นะครับเพจภาคีประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งนำโดยนางสาววริศนันท์ศรีบวรธนกิจแอดมินเพจเชียร์ลุงนายทิติวัฒน์ธนการุณผู้ประสานงานเครือข่ายเป็นตัวแทนมอบอำนาจจากกลุ่มผู้เสียหายประกอบด้วยนางสาวพรพันธ์ชุนหชัยหรือเจนนิเฟอร์คิมนักร้องดังและกัสเบลพิธีกรโพประเสริฐอดีตดาราสังกัดช่อง 7 ประกอบด้วยนางสาวเรวดีศรีเท้าอดีตนักกรีฑาทีมชาติไทยและเยาวชนอายุ 15 ปีอีกจำนวน 4 คน เพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 3 บก.ปอท.พร้อมเอกสารหลักฐานกลุ่มเจ้าของบัญชี Facebook และ IG ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นโจมตีถล่มผู้เสียหาย หลังจากผู้เสียหายโพสต์รูปภาพและข้อความแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งแนะนำนักกีฬาทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงรายหนึ่งให้รู้จักหน้าที่ต้องมาก่อนสิทธิ์ในแบบรุ่นพี่สอนรุ่นน้อง จนสร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาที่มีความคิดเห็นต่าง ก่อนจะพากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะข่มขู่ก้าวร้าวกลั่นแกล้งบูลลี่ด้อยค่าผู้เสียหายผ่าน IG บัญชีเจ๊คิมเลียวของเจนนิเฟอร์คิม เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งผู้เสียหายทั้งหมดมีความประสงค์ที่จะให้บก.ปอท.ดำเนินคดีเอาผิดกับเจ้าของบัญชีโซเชียลเหล่านั้นตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทจริงๆ ซึ่งเขาให้ตัดออก ซึ่งก็ ถ้าใครที่รู้ตัวควรจะขอบคุณพี่เขาด้วยนะคะ
ขอโทษก็ยังดี
ค่ะ
ขอโทษสักหน่อย
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอพูดเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปรับหนังสือมอบอำนาจ
อ่ะเห็นพี่คิมเหมือนฝากมาบอกว่าเหมือนต้องมีการกราบทงกราบเท้าอะไรด้วยไหมคะ
เพราะต้องไปเตรียมเอกสาร อ๋อ ถ้าอันนั้นก็ต้องดูเป็นเคสๆไปที่เขาว่าเขาจะสำนึกไหมในสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาทำนะคะ เพราะว่า บางคำเนี่ย คือมันไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัวเลยที่เขามาคอมเมนต์ ในโพสต์ของเขานะคะ คือเขาไม่ได้เป็นคนเปิดประเด็นให้คนเข้ามาด่า เพราะมันคนละเรื่องกันค่ะ
รวมๆแล้วคนที่คุณคิมดำเนินคดีนี่มีกี่คนครับ
วันนี้นะคะ วันนี้ที่เอกสารที่คัดมานะ จากหลายๆร้อย วันนี้เอามาแค่ 90 ค่ะ
ส่วนของคนดำเนินคดีนี่คุณคิมตั้งใจว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดหรือว่าดำเนินคดีให้เขามาขอโทษ
ก็
เจตนาของ
ถ้าดำเนินคดีที่สุดก็จะเป็น ต้องขอดูเป็นตัวบุคคลนะคะว่าวันที่มีหมายเรียกมาเนี่ยจะเป็นคนไหนจะได้รับแบบไหนค่ะ
ตั้งเป้าไหมครับว่าจะมีการเรียกค่าเสียหาย
มีค่ะมีค่ะมีสูงสุด
อย่างไรล่ะ
1 ล้านค่ะ ค่ะสูงสุด1 ล้านบาทนะคะ
ของคิมนี่90ของเรวดี50ใช่ไหมเมื่อกี้
50กว่า
ค่ะ
50แล้วของกัสเบลเท่าไหร่
ของกัดเบล40 กว่าค่ะ
กัสเบล40กว่าของน้อง 15 ของน้องอายุ15เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะแต่ว่า ของน้อง27ค่ะ
27
แต่ว่าของแต่ละบุคคลที่เป็นเอกสารที่ทำมาเนี่ยมีเยอะกว่านี้แต่ว่าวันนี้เอามาเท่านี้ก่อนแล้วที่เหลือจะเป็นการเพิ่มเติมเอกสาร
เพิ่มเติมที่หลัง
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าจาก
ทั้งหมดคือการ บูลลี่
ใช่ค่ะ
ไม่มีเรื่องหมิ่นเบื้องสูง
ไม่มีค่ะ
ไม่เกี่ยวจะแยกเราจะแยก
โอเคโอเค
แยกค่ะแยก
กันอยู่
ครับ
ก็คือถ้ามีข้อความที่หมิ่นเบื้องสูงในโพสต์ของอย่างของพี่เรวดีหรือของน้องหรือของพี่คิมหรือของกัตเบลอ่ะอันนั้นเราจะแยกกันทำจะไม่เกี่ยวกับตัวบุคคลหรือตัวดารา
ไม่เกี่ยววันนี้
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยววันนี้ยังไม่มีค่ะ
พี่คิมเขาบอกไหมครับว่าอะไรเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาตัดสินใจที่จะฟ้องร้อง
ก็น่าจะเป็น มีอยู่ประมาณจำนวนหนึ่งที่ ทัก DM มุดแชทเข้ามาด่าแบบหยาบคายด่าถึง ลากเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด่าโดยการใช้อารมณ์ล้วนๆไม่ได้มี ข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับที่เขาโพสต์เลยไม่มีนะคะมุดเข้ามาด่าแบบนั้นแล้วก็ หนีหายไปแล้วยิ่งที่สุดๆเลยน่าจะเป็นแฟนคลับ ที่เขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจพี่คิมก็เสียใจแต่ว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะต้องมาด่าพี่คิมแบบหยาบคายเพราะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขา ค่ะ
แล้วแฟนคลับคนต่างๆนี่โดนฟ้องด้วยไหมคะ
มีค่ะมีค่ะมีแน่นอนค่ะเตรียมเอกสารครบแล้วค่ะ
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ทางคุณเจนนิเฟอร์คิ้มและผู้เสียหายเตรียมเข้าแจ้งความต่อบก.ปอท.เอาผิด ผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นโจมตีในช่องทางโซเชียลมีเดียครับ นี่คือข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ